สถานีต่อไป ทองหล่อ Next station ทองหล่อ
Please cooperate by presenting proof of identity to BTS staff for reference. Misuse of
สวัสดีค่ะนี่คือช่องเทวนานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โลตัสกันค่ะ พอดีว่าวันนี้จะมาคาเฟ่กัน แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วเพื่อนเราก็ยังมาไม่ถึง ก็เลยหาที่นั่งกันค่ะ โดยตอนนี้ในเช็คหน้ากัน ก็เลยสั่งเป็นตัวซาคุชิฟรายแล้วก็เป๊ปซี่มาทานค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราเปลี่ยนไปใช้เป็นตัวขาตั้งกล้องนะคะ ถ้าเป็นยังไงเราก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ต้องรอเพื่อนอ่ะเนาะ งั้นเราขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันจริงๆตอนเพื่อนเรามาถึงเลย
แรกๆกูนึกว่าคน เอามาทำบอก
ก็นั่งถ่ายก่อนนั่ง
กูเอาวัฟเฟิลนี้แล้วกันนะ Order waffle from order จะได้50% off any beverage ก็คือถ้าสั่งวัฟเฟิลก็คือจะลดราคา ใช่ไหม
ใช่ค่ะลดเครื่องดื่ม50%หนึ่งที่ค่ะ ถ้าสั่งวาฟเฟิล
ถ้าโยกินหมดโยกินวัฟเฟิลไปเลย
หืม
ถ้ากินวัฟเฟิลหมดฉันกินแกก็กินไปเลย
งั้นเอาช็อกโกแลต banana waffle ค่ะ
แล้วก็เอาเป็นแฮมชีสหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาน้ำเป็นมีโค้ก no sugar ไหมอ่ะ ไม่มี อ๋องั้นเอาโค้กปกติก็ได้ค่ะ
งั้น
ของกล้องฉัน
sorry
เอาเป็นตัวไหนนะคะ
งั้น
มา
เครื่องดื่มใช่ไหม
เอาเป็นโค้กค่ะ
อ๋อโค้กเป็น
เอา
no sugar ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเอาแบบนี้ค่ะ
ก็เอาเป็นน้ำเปล่าค่ะ
ได้ค่ะงั้นก็จะเป็นโค้กนะคะที่ได้ลด50%นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าจะเข้าไปบ้านแมวก่อนไหม
งั้นเดี๋ยวไปก่อนก็ได้ค่ะ แมวหน้าดำนี่มันหน้าดำดีจริงๆหวัดดีเนาะ ดี จี้ไม่ยอม ทำไมถึงไปนั่งกับคุณ ทุกคนดูนะคะ ไอ้พวกนี้ ใช่สิ แต่อย่างน้อยแมวก็เล่นกับฉันมากกว่าแก ว้าย
นี่ไม่เล่นเหรอ
เราออกมาจากตัวบ้านแมวแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนั้นสั่งอาหารไป แล้วตอนนี้ก็หามาส่งแล้ว ก็อย่างที่บอกไปก็จะเป็นตัวแฮมชีสแล้วก็เป็นวอฟเฟิลอะไรนะ
วาฟเฟิล choco banana
โอเคใช่ค่ะ เป็นวอฟเฟิล choco banana เพราะฉะนั้นก็ไหนๆของมาถึงครบแล้ว เราก็ขอตัวไปทานก่อนนะคะ
โดยสารที่เดียวจากเครื่องจำหน่าย ตั๋วที่มีสัญลักษณ์ QR code ได้แล้ววันนี้
โอเคค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากร้านอาหารแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กันที่เป็นทองหล่อกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ BTS สนามกีฬากันค่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนถึงที่นั่นเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามแล้วนะคะ เราอยู่ที่สยามไหนนะ
อยู่สยามดิสคัฟเวอรี่
โอเค ใช่ค่ะ เมื่อกี้ไปหาตู้สติ๊กเกอร์มาค่ะ เดี๋ยวขึ้นมึงไว้ตรงนี้แล้วกันเราขี้เกียจหยิบออกมา แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปสยามเซ็นเตอร์กันค่ะ จะไปกินบาร์บีคอนกัน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนถึงเลยนะคะ
เป็นเบคอนไซส์ M 1นะคะไข่กุ้ง1ชีสฮอท2ค่ะเป๊ปซี่1แก้ว
ค่ะ
น้ำ1ขวดน้ำแข็ง1แก้ว
เอาเห็ดเข็มทองเพิ่มกับ หมูสันคอสไลด์ไซส์ M
กินไซส์ M เลยเหรอ ฉันไม่กินด้วยนะ
ก็ได้
โอเค
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่คิดว่ามึงจะสั่งมา น้อยระดับนี้แล้วทำไม
ก็คุณเอาไปใส่ข้างบนนะ นั่นแหละค่ะทุกคนอย่างที่เห็นเมื่อกี้ว่าเพื่อนสั่งข้าวไปนะคะ สั่งเพิ่มไปนิดหน่อยหลังจากที่สั่งไปตอนแรกค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อาหารที่สั่งตอนแรกเราก็มาถึงกันครบแล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกนี้กัน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราขอตัวไปทานกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนเราทานเสร็จเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ MBK แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราไปถ่ายดูตู้สติ๊กเกอร์มาค่ะ ก็จะเป็นนี่ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะกลับบ้านกันค่ะ พอดีว่าตอนนี้4 โมงเย็นแล้วเพื่อนเราอยากกลับบ้านไปนอนแล้ว <laughs> งั้นก็เดี๋ยวไว้เราขอเดินไปที่สนามกีฬาแห่งชาติกันก่อนนะคะ แล้วกลับมาอีกทีหนึ่งตอนเราถึงที่คอนโดเลย ตอนนี้เราก็ถึงกันที่คอนโดแล้วนะคะ งั้นเราขอปิดคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย